ประเทศไทยโชคดีนะครับ เพราะว่าเราเป็นประเทศที่เปิดรับประชาคมโลกเนี่ยมาตลอด ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ย สิ่งที่ควรจะทำก็คือว่าควรที่จะเตรียมพร้อมที่จะ ต้อนรับแขกนะฮะที่จะมาสู่ประเทศเรา คือในฐานะที่เป็นผู้สูงอายุแล้วนะครับ ขณะนี้ปีนี้ก็ 68 แล้วเนี่ยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยจะไม่ทราบหรอกว่า เมื่อถึง วัยผู้สูงอายุแล้วเนี่ยเรามีความจำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรแต่เนิ่นๆนะฮะก็บอกเลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันต้องเตรียมตัวตั้งแต่เริ่มทำงานเลย
นายแพทย์วิชัยโชติวิวัฒน์ ประธานสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย วันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ดอกลำดวน ดอกไม้สัญลักษณ์ของผู้สูงอายุ ภูมิปัญญาผู้สูงวัย พัฒนาสังคมไทย สู่ประชาคมอาเซียน